สวัสดีค่ะ มาพบพ้อยายนี ยายนีจะมีอันมาเล่าความฝันให้ฟัง ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ช่วงแจ้ง ประมาณตี 4 ตี 5 นี่ล่ะ ฝันจำได้แม่น ตั้งแต่หวยออกมานี่ แต่วันหวยออกมาวันที่ 16 เนาะ ก็บ่ฝันจักเทื่อ เอามา มีฝันเมื่อคืนนี่จำได้ ถ้าจำบ่ได้ก็บ่ได้มาเล่าให้ฟังดอก แต่ว่าเมื่อคืนนี่จำได้ แต่ว่ามันเป็นความฝันที่สิลามกนี่ คันว่าลามกก็บ่แม่น จักสิว่า มันก็เหมือนจะลามก แต่ว่าก็บ่เหมือนลามก เหมือนมันจะเป็นเลขตัวเก่าหรือเปล่า แต่ว่าพากันตีเอาเด้อ สิเล่าความฝันให้ฟัง ก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายนีนำแหน่เด้อ ยายนี ป.4 ก็บ่ค่อย ยายนีบ่ได้ไปหาอันเลขหาหวยคือเขาเจ้าดอก แต่ว่าเอาความฝัน ปกติมันจะฝันบ่อยอยู่ แต่ว่าอันบักของหั่น อันบ่ได้ฝัน เพิ่งมาฝันเมื่อคืนนี่ที่จำความฝันได้นะ แต่ว่าก็ซื้ออยู่เด้ล่ะ ใบลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้เยอะ ซื้อใบลอตเตอรี่ คล้ายๆ ตัวว่าตัวเอง อันนี้นี่ฝันตั้งแต่พุ้นเด้อ หลายมื้อแล้วเนี่ย คล้ายๆ ว่าจำบ่ได้ดอกในความฝัน สิเล่าให้พร้อมกันฟังเลยนะ ฝันว่าคือจั่งว่าจะเห็นไอ้รถน่ะ รถลูกชายน่ะ ไฟมันแผบแผบแผบเทื่อเดียวหั่นล่ะ ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลย เออ เหมือนฝันว่ารถลูกชายอันไฟตาเปิดพับข้างหนึ่งนะ ก็เลยลองไปซื้อเบิ่งไว้ซื่อๆ ดอก ไปซื้อไว้ อันซื้อไว้ลอตเตอรี่ไว้ ทะเบียนของลูกชายน่ะมัน 5613 ก็เลยไปซื้อ 56 กับไอ้ 31 ไว้ 13 มันบ่เคยออกนะ แต่ว่าเลขข้างหน้าก็เป็นเลข 8 เด้ เลขมันแผบเหมือนทางเลขอัน 8 นะ ทางเลข 8 เลข 5 เลข 6 นะ แต่ว่าก็ลองเบิ่งว่า 85 นี่ก็บ่ได้อันนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขหน้านะ ก็บ่ได้เอามาเล่าบอก เพราะว่าไอ้ในความฝันมันจำบ่ค่อยได้ แต่ว่าไปซื้อมาแล้วก็บ่ฝันดอก บัดนี้สองคืนก็บ่ฝันเพิ่งมาฝันมื้อคืนเนี่ย มื้อนี้มื้อคืนนี่มื้อคืนวันเสาร์สิเข้าคืนวันอาทิตย์แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้มาเล่าให้ฟังตอนเช้า ไปนี่แหมธุระทุกเฮ็ดงานนะแบบมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานก็เลยพากันไปเที่ยวไปหาเที่ยวหาหยังก็เลยบ่ได้มาเล่าความฝันให้ฟัง นี่ก็ว่าสินอนแล้วล่ะเพิ่งนึกได้ว่าเออเมื่อคืนนี่ฝันจำได้แม่นคักฝันว่าไปไสดอก ผู้บ่าวไปเจอผู้บ่าวแบบผู้บ่าวเก่าแหมบ่แม่นว่าผู้บ่าวเก่าเด้ก็บ่เคยจีบกันดอกแต่ว่าก็เว้าเรื่องความจริงเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยเป็นสาวอายุ15 16ก็เคยแอบมักเขาอยู่แต่ซุมื้อนี้ต่างคนก็ต่างแต่งงานไปแล้วล่ะก็บ่ได้ไปนี่ดอกแต่ว่าก็มาฝันนะมาฝันว่าคล้ายๆคือจั่งเป็นสาวคือเก่านี่ล่ะบ่ถึงว่าสาวนี่ดอกฝันว่าเขาละมาแอบมักเขาในความฝันนะแอบมักเขา ปกติก็เคยเป็นบ่าวเป็นสาวก็เคยแอบมักเขาอยู่ดอกบัดนี้แอบมักเขาเจ้าของก็เลยว่าโอ๊ยมันเขามีผู้สาวอยู่ผู้สาวเขางามคือสิบ่สมหวังดอกว่าซั่นในความฝันนะเจ้าของก็เลยย่างหนีสิย่างไปไสดอกก็เลยย่างหนีผู้ชายคนนั้นเลยย่างมาตัดหน้าย่างมาตัดหน้ามันก็เลยเขาก็เลยมาเขาก็เลยว่าโอ๊ยจั่งใดก็แอบมักมาโดนแล้วตัดสินใจเขามาขอเลยแหละว่าซั่นผู้ชายคนนั้นว่าก็เลยมาลัดหน้าเฮาไว้ก็เลยนั่งลงข่อยถามเจ้าแหน่เจ้ามักข่อยบ่ว่าซั่นผู้ชายคนนั้นว่าเจ้ามักข่อยบ่คันมักแล้วเฮาก็ไปอยู่นำกันซะข่อยมักเจ้ามาโดนแล้วว่าซั่นเจ้าของก็เลยว่าเออเจ้าของก็มักเขาอยู่เอ้าแล้วแม่หญิงคนนั้นเด้ที่บอกว่าเจ้าสิแต่งงานกับเขาน่ะข่อยบ่ได้มักเขาว่าซั่นผู้ชายคนนั้นว่าข่อยบ่ได้มักเขาแต่ว่าข่อยอะมักเจ้ามาโดนแล้วแต่ว่าข่อยมื้อนี้ข่อยตัดสินใจเจ้ามักข่อยบ่คันมักข่อยก็ไปนำข่อยซะว่าซั่นเจ้าของก็มักเขาอยู่แล้วก็เลยไปนำเขาว่าซั่นในความฝันนะไปแล้วบัดปั๊บพาไปอยู่กับต๊อบน้อยเขาก็พาเฮ็ดพาอยู่พากินน่ะเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้กินนั่นแหละก็ดีอยู่ในความฝันเขาก็ดีอยู่บัดนี้นั่นเจ้าของก็เลยบอกว่าโอ๊ยเอาหลานมานำตัวนี่ว่าซั่นหลานก็นั่งอยู่เนาะนั่งอยู่ไอ้ข้างไอ้ข้างๆหั่นแหละมันก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาหลานไปส่งอั่นพ่อแม่เขาหั่น มัดจำ ข่อยเอามัดจำเจ้าไว้เด้ เดี๋ยวเจ้าสิบ่กลับมาหาข่อยว่าซั่น พอได้มากอดข้างหลังเฮาว่าซั่น ในความนี่น่ะ มากอดข้างหลังเฮา เขาก็เฮ็ด มีกับผู้ชายเฮ็ดกันนั่นล่ะ ก็เฮ็ดเรียบร้อยพุ้นล่ะ เจ้าของก็ไปสะดุ้งตื่นแหม ว่า เออ ได้ ก็ในความคิดนะว่า เออ ได้กันแล้วก็สิได้อยู่นำกันอีหลีล่ะ ในความฝันน่ะดีใจเด้ เพราะว่าตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวน่ะก็มักเขาเนาะ แต่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างมีครอบครัวไปแล้ว ก็บ่ได้ว่าไปได้คิดอีหยังดอก แต่ว่าในความฝันคือจั่งว่า เออ สมหวัง สมหวังที่เฮาเคยฮักเขา เขามาฮักแล้วเฮาตอบจั่งซี้ ได้มาอยู่นำกันจั่งซี้น่ะ มันสมหวังน่ะ ดีใจฮ่อมๆ อยู่ สะดุ้งตื่นขึ้นก็บ่แม่นความจริง โอ๊ย ฝันตัวนี้ว่าซั่น ก็เขาก็มีครอบครัว เฮาก็มีครอบครัว คือว่านั่นล่ะ ต่างคนต่างมีลูกมีเต้า ต่างเขาก็มีลูกครอบครัวล่ะ มา ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอก คนบ้านกันเดียวกันหั้นล่ะ สมัยตะกี้ก็เป็นสาวเป็นหนุ่ม เวลาไปงานไปหยังก็นี่เนาะ ก็บ่ค่อยได้คุย บ่เคยได้คุยกันดอก แต่ว่าแค่แอบมักเขาซื่อๆ บัดนี้ก็ในความฝันก็มีส่ำนี้ล่ะ ก็หลานนั่งข้างๆ ผู้ชายคนนั้นก็มากอดเจ้าของ แต่ว่าเคยเห็นฝันเห็นผู้ชายคนนี้ยามใดมันเคยออก เดี๋ยวขอประกาศแป๊บหนึ่ง ขอเวลาเอาอันหมึกจักหน่อยก่อน ฝันเห็นผู้ชายคนนี้เคยออก 78 เด้อ 7887 นะ ก็บ่รู้ว่าสิแม่นบ่ แต่ว่างวดนี้ฝันแบบนี้นะ แต่ว่าเจ้าของบ่มักดอก 78 เพราะว่ามันออกไปยกๆ กันเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันสินี่ มันฝันแบบนี้ ฝันแบบนี้ สิตีอิหยัง ผู้ชายกันกอด มีอยู่สามคน เขาได้เฮ็ดนั่นอยู่ มันสิบ่ 134 บ่วะ เพราะว่าสามคนเด็กน้อยข้างหนึ่งกอด หรือว่า 18 กอดกันนะ เพราะว่าตามความเป็นจริงเนาะ สี่ สี่กับสี่แม่นบ่ สี่แล้วก็สามคน หรือว่าสิ 43 หรือว่าสิ 3 มีหนึ่ง ผู้ชายก็คันแม่นตีเป็นแม่ญิงก็ 4 1 4 6 จั่งซี้บ่ มีเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะ หนึ่งเฮาก็เป็นสี่ ผู้ชายก็เป็นหก แต่ว่าสามคน มันสิเป็น 34 บ่ เพราะว่ามันได้นอนนำกันอยู่นะ 34 บ่ 34 ก็เอานำเนาะ คนนอนนำกันอยู่ แต่ว่ามันเคยออก 678 เด้ คันฝันยามใดก็ได้ นี่แหละ ตัดเอาเด้อ 146 ตีผู้ชายเป็นหก เอ้ย เป็นหก บ่ได้ตีห้าดอก เพราะว่าหยัง เพราะห้ามันออก คันห้านี่มันออกไปแล้วแหม คันแม่นตีใส่ห้านี่มันสิคือสิออก มันออกไปแล้วแหม เด็กน้อยก็หนึ่ง ก็ตัดออก 14 แล้วก็ 46 46 นี่ก็สวยอยู่นะ ไปหาซื้อบ่ได้ เลขมันดัง มัก 46 บ่ได้กลับกล้องเด้อ เพราะว่าหยัง ปกติเขาจะเบิ่งกล้องข้างหลัง แต่ข้อยกลับกล้องบ่ได้ดอก ข้อยเอาประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวสิเอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งดอก พิจารณาญาณเอาเด้อ ผู้ใดก็ได้ ความฝันเป็นความเชื่อเพื่อบุคคล บ่มักก็ผ่าน มักก็จัด มันเป็นแค่ความฝัน บางเที่ยมันก็ฝันแม่น บางเที่ยมันก็ฝันบ่แม่นหั้นนะ ก็ลองเบิ่ง ถ้ามันตรงใจจั่งใดก็จัด บ่นี่ก็แคปหน้าจอไว้เด้อ ติดตามในนี้ กดติดตาม ขอให้ทุกคนมื้ออื่นหวยออก ขอให้โชคดีทุกคนเด้อจ้า เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า จ้า